หารนะครับ
มาแล้วรับมุกดาหารนะคะ FC
ที่รอคอย
ครับ
มาแต่ไกลดิ่งจากสุรินทร์
จ้าจากสุรินทร์เลย
จากกาฬสินธุ์
ค่ะ
บุรีรัมย์
น้ำก็ท่วม
น้ำก็ท่วม
ฝนตกดีหน้าฝนเนาะ
น้ำท่วมบ่ซ้ำใดดอกลงนี่แหละ
ลงทางบ่
มีอุปสรรคแค่ไหนก็ต้องตามมาให้ถึงนะครับรับมุกดาหารนะครับ
ให้เจ๊น้อง ที่ไปที่มานะครับ
ที่ไปที่มาของ
รับมุกดาหารนะครับ
ถึงมาจากงวดแล้ว
ที่ไปที่มาคือถึงมา11งวด แต่ว่าเพิ่งมาออกช่องเนาะค่ะ เราบ่ได้ออกช่องครบทั้ง11งวดดอกเพิ่งอยากเอามาบอก FC
ค่ะ
ค่ะ จากงวดแล้วบุก็ลืมอะไรแล้ว บัดนี้ที่ไปที่มาก็คือพี่สาวเพิ่นไปถือพระอาจารย์อยู่วัดวัดหนึ่งแม่นบ่ค่ะก็เป็นวัดป่าวัดบ้านนอกนี่ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปถืออาจารย์อยู่หันแล้ว เพิ่นนี่มักซื้อเลขซื้อสู้งวด เพิ่นก็บ่ได้หวังว่าสิต้องถือทุกงวดดอกตามภาษาคนมักเล่นมักซื้อเสี่ยง
ค่ะ มักเสี่ยงโชคเนาะจ้า
จ้าเพิ่นก็ไปขอนำอาจารย์สู้งวดบัดนี้
ค่ะ
เข้าสู้งวดบัดนี้นะ
เขาทุกงวด
สู้งวด
จ้าก็มีงวดบ่ถึงเว้นงวดหนึงแต่ว่าสิเข้าตัวเน้นหรือตัวรองก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะเนาะ
อื
จ้าได้มาแล้วอาจารย์เพิ่นก็ให้มานี่ล่ะแล้วก็เลยถามเล่าแน่ว่าหาลางเทื่อน่ะเล่าให้มาหนูก็บ่ได้นำเป็นหยังคือบ่ได้นำค่ะ
ม
เจ้าของก็บ่มีโชคบ่มีหยังสินะเราก็
ค่ะ
ให้แนะนำเฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้จังซี่นะจ้าเฮ็ดดวงเฮ็ดหยังจังซี่นะแม่
เพิ่นก็เปิดเปิดโชคเปิดหยังเนาะ
จ้าเปิดโชค
เปิดให้
เปิด
เพิ่นเฮ็ดแต่ต้นปีเฮ็ดเที่ยเดียว
ค่ะ
เที่ยเดียว เพราะว่าสิเฮ็ดปีละเทื่อว่าซั่นแล้วว่าหนูก็ว่าแม่นอีหลีบ่ก็เลยมาส่องเบิ่งก็เลยลองเฮ็ดนำเพิ่นงวดที่แล้วนั่นล่ะถือมานำเพิ่นสองงวดแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นมีวิธีแนะนำแหน่บ่
ค่ะก็เปิดดวงนั่นล่ะแนะนำของเพิ่น
อ๋อครับ
จ้ะกลายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำหรือว่าขันมักแนวทางก็จังตามแนวทางก็ได้เนาะค่ะบัดนี้
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าก็มีหลายคนถามว่าเพิ่นอยู่ไสอยู่หม่องใดจังซี่นะเพิ่นไปนั่งเอาในป่าเลขที่เพิ่นได้มาแต่ว่าจันจิรานี่สิบ่ขอบอกหม่องอยู่เพิ่นเนาะค่ะ สิขอเอาแต่เลขลับนำพี่สาวมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ก็แล้วกันเนาะค่ะ
ค่ะ
คือที่ไปที่มา <laughs> ลับมุกดาหาร
เข้ามาจากงวดแล้วครับ
เขามา11งวด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่12 จ้ะ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดก็ว่าสิมาอยู่บ่ตัวเก่าเลขเพิ่นให้มา456 459เนาะ
นี่ให้มาแล้วบ่นี่
บ่งวดที่แล้วแหม่
อ๋อ
งวดที่ 11
อ๋องวดที่ 11ที่มันออก 56เนาะ
แม่นจ้ะ งวดจ้างวดที่ 10ออก65งวดที่11ออก56 FC ก็ว่าบ่ได้ตามแล้วเลขตัวเก่าผู้ใดสิมักว่าซั่นก็มาของเพิ่น <laughs> บัดนี้หนูก็ตัดท้ายเล่นอยู่หั่นนะตัดท้ายเอาน้ำเพิ่นอยู่
แสดงว่าก็โชคดีนะครับเนาะ
จ้า
ครับ
มีโชคมีหยังน้ำเพิ่น
ครับแสดงความดีใจด้วยนะครับเจ๊นงนะครับ
จ้า วันนี้ก็ในใจก็อยากให้เลขเพิ่นแตกทั้งบนทั้งล่างพุ่นล่ะ
ค่ะ
ให้ได้ถึงน้ำกันทุกคนเนาะค่ะ
งวดที่แล้วมีคนถือหลายบ่เจ๊
มีคนถือแน่ป้าปลายบ่หลายทองวด65 แต่ว่าจ้าบัดนี้เคล็ดลับก็คือน้องบอกไปตั้งแต่หลายงวดแล้ว
คล้าย จ้ะ
สิว่าบอกคำเก่าเห็นแล้วก็อย่าปากอย่าบอกไปนี่คือเคล็ดลับ
ๆอย่าปากอย่าปากจังซี่บ่
แม่
ได้แล้ว
ได้แล้วใส่ถุงส่งไว้ถุงเสียไว้โลด
งวดที่แล้วนี่เจนี่ย่ำคักย่ำหนาว่าจังไหนเกาะอย่าปากบ่
ค่ะอย่าปากแห้งอย่าปากแห้งสิดัง
มันสิดัง
เจเพิ่นกระซีมอยู่ได้อค่ะ FC ซีมเจตังแล้วก็ซีม
จ้ะ
FC ทุกคนเนาะเจเนาะ
แม่น
ว่าอย่าปากอย่าปาก
เพราะว่าเป็นเคล็ดลับเพิ่นบอกหลายมันใหญ่ห้างเพิ่นว่า
ค่ะ
จ้ะนั่นล่ะงวดนี้จันจิราพร้อมปล่อยแล้วเด้
งวดนี้
แม่นค่ะ ตามจริงเพิ่นสิมีเลขชุดมาให้แค่สองชุด แต่ว่าเพิ่นอวยหัวขึ้นหัวลงซื่อ
อืม
จ้ะ ๆเลขวิ่งล่อเอานำอันชุดสามตัวเนาะชุดสามตัวก็ลอกก่อนนะคะได้ชุดสองตัว
เอา
วันนี้ตัวเลขที่จะปล่อยก็คือ
ชุดสองตัว
สองตัว
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ชุดสองตัวเอาเตรียมพร้อมแล้วไปจ้ะ
วัน
พี่น้อง
จะปล่อย
จดเด้อ
อยากเบิ่งแต่โดนแล้ว
พร้อมแล้ว
อยากเบิ่งแต่โดนแล้ว
เราก็พร้อมแล้วว่างั้นเอา
มีจักชุด
สองตัว
เอาที่เพิ่นเขียน
เล่าก่อนเนาะ
เอาที่เพิ่นเขียน
เล่าให้ฟังก่อน
ชุดสองตัว
ชุดสองตัวเห็นแล้วอย่าบอกผู้ใดเด้อค่ะอย่าแบบหูแต่หนูกับผู้เบิงเท่านั้นล่ะเออบัดนี้ ชุดสองตัวมี23 36แล้วก็39เป็นให้มาซ้ำนี้
23 36และ39นะคะ FC
แม่นค่ะ เท่านี้นะคะ เป็นแนวทาง
23 36และ39นะคะ FC
มุกดาหารงวดที่12
มุกดาหารงวดที่
เอาบัดนี้โชว์ให้เบิ่งคักๆแน่
ที่12
ใครฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวดูตัวเลขนะคะ
นี่พี่น้องโอ้
อ่า
งวดที่
โอเค
12ของมุกดาหารรับมุกดาหารนะครับ
เน้น
เอาพี่น้อง
เน้นไปที่39บ่นี้
เน้น
ได้มาแล้วค่ะตัวเลขนะคะ
แม่นค่ะ
รับมุกดาหาร
ใน ช่องสี่เหลี่ยม
เน้นที่ช่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ ในช่องสี่เหลี่ยม
บ่ได้บอกว่าตัวใด
เออ บ่ได้บอกว่าตัวใด
เบิ่งเอาเองตัวเนาะ
ค่ะ
มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นมักออกนอกกรอบเนาะ
มักออกนอกกรอบ
เออ คือบ่
เพิ่นบอกอยู่บ่งวดนี้ว่าอย่าปากคือเก่านี่ คือจังใด
อย่าปาก ในช่องสี่เหลี่ยม
โอ้
อย่าปาก อย่าปากในช่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ
เอาพี่น้องเห็นแล้วนะคะ
พี่น้องแคป แคป เห็นแล้วก็แคปเห็นแล้วก็แคปนะครับ
อย่าพากันปากเด้อ
อันนี้
ให้เบิ่งเอานะคะ FC
สามตัวเพิ่น
เพิ่นบอกว่าในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ พี่น้องเห็นเป็นตัวใด มักนำบ่ คอมเมนต์มา
วันที่ 11 12 อีกจัก 3-4 มื้อ
จ้ะ
4 มื้อเนาะ
มื้อนี้วันที่ 6
เอาสองตัวไปก่อน
อีก 6 มื้อ
อีก 5 มื้อ
5 มื้อ 6 มื้อจ้ะ
เอา
มี 23
ไปหาสองตัวนี้ให้ครบก่อนว่างั้น
ไปเอาอันนี้ไว้ก่อน
เพิ่นสั่งไว้ว่าจังใดก็เจ๊
สั่งว่าอย่าปากแฮง
งวดนี้ก็ได้
เห็นแล้วนี่อย่าปากแฮง
อ๋อ งวดนี้ก็เห็นแล้วก็ห้ามปาก
แม่นจ้ะ
เพิ่นให้มาแค่สามคู่แม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
อ๋อ สองตัว สามคู่ 23 36 และ 39 แสดงว่า 36 นี่เพิ่นกลับหัวขึ้นเป็น 39 เนาะ มันจะเป็น 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ FC อ่ะ อันนี้เอาสองตัวไปก่อนนะคะ FC
เจ๊นง
อันนี้จะเป็นงวดที่
จ้ะชัดเจนแล้ว
เจ๊นงลับมุกดาหาร
12 นะคะ FC
มี 23
16 กันยา 16 กันยา 68 นะครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม อ่ะ พอแล้วตัวเลข
ค่ะ
อันนี้ครับ
เป็นต้นตำรับนะครับ
อ่ะ ต้นตำรับ
โดยทาง FC บุญธรรมมึงเนี่ยครับ
ค่ะ
ต้นตำรับนะครับ 23 36 39 นะครับ
ของแท้ต้องมีเขี้ยวนะคะ
ว่าจะได้ก็เจ๊
ไหนเขี้ยว
ฮะ ว่าจะได้ก็เจ๊
ของแท้ลับมุกดาหารต้องมีเขี้ยวเด้อ คันบ่มีเขี้ยวบ่แม่น
ใส่เขี้ยวอยู่หม่องใดเจ๊
จ้า
โอ้ นั่นบ่ ผมเพิ่งเห็นตัวนี่ โอ้
บ่ อัน FC อันเม่นมาบอกหนูแหมว่า
ตัวจริง
ของเจ๊น่ะ จัง อันคันมีเขี้ยวของแท้แม่นบ่ คันบ่ อันบ่มีเขี้ยวแสดงว่าช่องปลอมว่าซั่น
อ๋อ
อ่ะ โชว์ โชว์อีกเนี่ยค่ะ
โชว์มาทางพี้นะครับ หมุนๆ นะครับ
เดี๋ยวค่อยหมุนมานะคะ FC รอสักครู่นะคะ
โชว์อีก
ครับ
23 26 แล้วก็ 23 36 และ
ไหนเอา
39 นะคะ FC
เอาของลง